ทำดีๆลูก ดูสร้อยเขาซะก่อนนะคะ มาโชว์สร้อยก่อนสิเร็ว เร็ว
ทองแท้ครับ
ทองแท้อะไร โพช่วยพี่หน่อยกวาดหน่อยลูก โพช่วยพี่หน่อยกวาด กวาดเป็นหรือเปล่าน่ะช่วยเขากวาดเร็ว คุณแอนทานข้าวหรือยัง ยังไม่ได้ทานเลยค่ะไปกวาดให้ดีๆ ยังไม่ได้ทานเลยค่ะเพิ่งกลับมาพาลูกไป เรียนเต้นมานะคะน้องโพจะแข่งเต้นแล้วนะ เอฟ ซี จากจันทบุรีคุณป๊อปชอบรีวิวขอบคุณค่ะ บ้านที่กทมใช่ค่ะดูงอกสิงอกเต็มหัวเลย น้องโพครับน้องโพกวาดใบไม้อยู่นะคะ น้องโพกำลังกวาดใบไม้อยู่นะคะเอา โอ้ กวาดแบบนั้นได้ยังไงลูก กวาดเอาใบไม้เข้าไปที่โกยผงด้วยสิ เอาเอาเอาไทเกอร์ไปอีกแล้ว
อุ้ย
พ่อคิดไปไหน
เดี๋ยว
โพให้กวาดให้สะอาดไม่ใช่กวาดให้ยิ่งเลอะเทอะ เดี๋ยวเหอะ นี่นะคะ ไทเกอร์มาแล้วนะคะ
ไทเกอร์ ไทเกอร์
พอพอ
เข้ามาเข้ามา
ไม่ได้ลูก สวัสดีครับก่อนไทเกอร์ นั่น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 โพ
โอ้แต่วันนี้จะโก
ฮะ
ไทเกอร์ไม่มี
สวัสดีครับก่อนไทเกอร์ สวัสดีครับก่อนไทเกอร์
ไทเกอร์ตัวนี้เลย
เขาตามโพอ่ะลูก
โพโพโบโบโพบอกทางกันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไทเกอร์สวัสดีก่อนสวัสดี
สวัสดีสวัสดีนี่
สวัสดีก่อน
อ่าเขาสวัสดีได้แล้ว
สวัสดี สวัสดีกันเลย สวัสดีสวัสดีก่อนดีก่อนลูกสวัสดีก่อนดีก่อนทางกันสวัสดีค่ะบอกพอพอบอกเขาบอก
สวัสดีก่อน
โพ
สวัสดีสวัสดี
โพจะบอกเขาเขาจะถามสวัสดีได้ไหมอ่ะ
สวัสดีก่อนไทเกอร์สวัสดีก่อน สวัสดีสวัสดีสวัสดี ไทเกอร์สวัสดี สวัสดี ไทเกอร์สวัสดี ไทเกอร์สวัสดีสวัสดีอืมอืม
บอกเขาสิ
อืมอืม
บอกสวัสดีครับ
ไทเกอร์สวัสดีครับ มันต้องมีอาหารนะผมเอาหญ้ามาล่อเขาด้วยค่ะ
ย่าอะไรเรา
ดูแล แม่มาเร็วได้แล้ว
ตอนนี้ แสงกำลังสวยมาก
ไทเกอร์สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ๆให้ดู แสงที่บ้านกำลังสวยมากๆเลยนะคะ
ดีก่อนดีก่อนดีก่อนครับลูก ดีก่อน
ไทเกอร์สวัสดี ไทเกอร์ ไทเกอร์ เอาใบไม้ไปกินไป
เห็นกี่ใบไหมหรอคะ
พี่ดูหนูทำเอง
โพ
ให้ดีๆนะ
ทำดีๆนะโพนะ
ดีนะ
ดูเด็กน้อย
คราวนี้แม่กลับกล้องเลย
กลับกล้องอะ
กลับกล้องเหรอ
ไม่ได้โพต้องทำอะไรพี่เลนอีกแน่นอน แม่รู้จักโพดี
สอง
ไม่ได้
โอ้
กวาดให้ดีๆสิ โพต้องทำอะไรพี่เลนอีกแน่นอน สลี
ว้าว โอ้ตีนี้ล้มตั้ง
ไทเกอร์ แหม ไทเกอร์กับโพนี่จะบอกว่านิสัยเหมือนกันมาก เหมือนกันสุดๆ
ไอ้ก็
ไทเกอร์กับโพนี่นิสัยเหมือนกันสุดๆ โพ
ไอ้ก็ไอ้ก็
เขาหนีน้องโพแล้ว
เขาไม่ชอบระเบิดเหรอ
พี่จะคิดไปถ่ายเป็นต่อครับ
ระเบิดแตงกวา
สลีไปไหนสลีอยู่นี่จ้ะ
ไอ้ก็ไอ้ก็
อือหือ สลีแก่มากแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวนี้ ไทเกอร์นี่นะเขาจะเป็นเด็กเป็นหมาที่ชอบเล่นฟุตบอลมากดูนะคะ ดูนะ เป็นหมาที่ชอบเล่นฟุตบอลมาก ไทเกอร์ เอาบอลมา สวัสดีค่ะ
เกือบไปไหน
ก็อยู่นี่ โพไปเตะฟุตบอลกับเกอร์ป่ะ
สไตล์กำลังฮิปฮอปอยู่ด้วย
เออโพไม่แต่งตัวฮิปฮอปให้ไทเกอร์ ห่วงมากลูกบอล ให้ดูแบบว่าให้ดูสภาพลูกบอลนะ เขากัดจนเป็นแบบนี้เลย มันห่วงลูกบอล
โอ้ ยังเหยียบเส้นอยู่ ก็แต่ว่าอยู่ไหนก็
บ้านที่กทมค่ะ บ้านที่กรุงเทพ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ลงใหม่ นะคะสวยไหม
ร่วงเลยแม่ดู
ฮะ
สภาพรองเท้าสินะ
เออแล้วหนูไม่ไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะ
ไม่
ต้นอะไรครับ
ใส่
<laughs> สารภาพว่า ไม่รู้ต้นอะไรนะพูนซับปะ พูนซับปะหรือว่าต้นอะไรเอ่ย บ้านที่กรุงเทพค่ะใช่ค่ะ โห ไทเกอร์ น้องโพกับดูนะดูนะ น้องโพกับไทเกอร์ใครซนกว่ากันโอ้โหบอกเลยว่าพอๆกันและนิสัยเหมือนกันมากด้วย นิสัยเหมือนกันมากนี่โอ้โห นิสัยเหมือนกันสุดๆโหมันกระโดดงับเลยอะพอ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ดูนะพออย่าเหยียบเขาดิ ดูดูดูชอบเล่นฟุตบอลมาก ดูนะเขาชอบเล่นฟุตบอลมาก <laughs> พอกันเตะให้มันโด่งๆสิแล้วก็พออย่าเหยียบดิ อ่ะ หน่อยเตะโด่งๆนะ ดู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  อุ้ย
แม่ดูนะ
ไม่เอา
ก็มาทางหนู
เจ็บ อืม
หนูโด่งไม่ได้ อ๋อ
ไทเกอร์กระโดดสูงมากเดี๋ยวดูนะดูนะดูเขานะ โอ้ย บ้านที่กรุงเทพนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู พาไปดูกล้วยที่ปลูกไว้กับมะละกอ ที่ปลูกไว้ตอนนี้ได้กินแล้วนะ ดูดูดูไทเกอร์นะ ฮะ อ่ะ เอาเร็วไทเกอร์ เฮ้ย โห นี่เดี๋ยวพาไปดูให้ดูต้นกล้วย
แม่เมื่อกี้หนูเตะโด่งมากเลย
ตอนนี้ยังจัดการตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะทำโรงเรือน นี่ตอนนี้กล้วยออกมาสามเครือเลย นู่ นี่ นี่ กล้วยเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้นะคะ จะพาไปดู พาไปดูมะละกอ ที่เราปลูกเอาไว้ โอ๊ย สงสารไทเกอร์ ไทเกอร์ ห่วงลูกบอลมาก โอ้โหหนีหนี ฮะ โพอย่าไปดึงเขาปักหลักเอาไว้ โพเขาปักหลักเอาไว้ลูก ฮะ นี่ดูมะละกอ ครับ อ้าวไม่รู้แล้วโพเดี๋ยวถ้าพ่อรู้พ่อดุเอานะแม่ไม่ช่วยนะ ไม่รู้ สลีไม่กินนะลูก อันนี้สลีนะคะ สลีโกนขนเพราะว่าแก่แล้ว ไหนไทเกอร์เป็นกองหน้ากองหลังคะ นี่มะละกอ นี่แต่มะละกอลูกมันกลมมากเลยอะตลกมาก นี่ปลูกพริกไว้ ปลูกพริกไว้ด้วย โอ้ย ปลูกพริกไว้ นี่ พริก สวยมาก เห็นไหม นี่ อันนี้มะละกออีกต้นหนึ่งเพราะว่าอันนั้นไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ใช่ค่ะลูกกลมมากงงมากเหมือนกัน ว่าทำไมมันกลมขนาดนี้ แต่มันก็ตำส้มตำอร่อยแหละ นี่ ปลูกไว้เพราะว่าที่บ้านเป็นแบบชอบกินส้มตำมาก เราก็เลยจะแบบปลูก ไปกินนะคะ ไปดูเด็กๆเล่นกันดีกว่า ดูไทเกอร์เขายังคงเล่นฟุตบอลอยู่ <laughs> โพ ไทเกอร์ยังคงเล่นฟุตบอลอยู่นะคะ
แม่ มาดูเซอร์คัสดิว
ฮะ
มาดูเซอร์คัส
อ่ะ ทำไม ให้ถ่ายเหรอ
ใช่ดูนี่
อ่ะ โอเคทำไม ไม่ได้นะโพ ห่วงฟุตบอลมาก บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ใช่ค่ะ ยิ่งช่วงอากาศหนาวนะแบบช่วงหน้าหนาวนะ คือจะบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะคะ นี่เลย เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง กินน้ำก่อนนะไทเกอร์ใช่ มันต้องแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปกินน้ำแบบว่าบ้าคลั่งมากเพราะเขากลัวเป็น heat stroke
ทีเดียวก็ซ้อมเตียงพัง
โพ ไม่เอาลูก นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูโซนข้างหลัง แต่ว่าแบบยุงมันจะเยอะนิดนึง เดินก็จะเหนื่อยๆหน่อย เพราะว่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสวนอีกโซนหนึ่งนะคะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสวนอีกโซนหนึ่ง
หัว
ใช่
บอกเขาว่าหนูปีนต้นไม้แบบไหนหน่อยสิ
ฮะ
บอกเขาว่าหนูปีนต้นไม้
โหยุงเยอะอ่ะ จะปีนต้นไม้อีกแล้วเหรอ
ใช่ จมูกโดนใส่
เฮ้ย อันนี้คือต้นไม้ที่โพเขาชอบปีนมากนะคะ เพราะว่าเป็น
ทำไมล้ม
ต้นไม้ล้มที่ล้มแบบล้มแบบยังมีชีวิตอยู่อะ ยุงเยอะอะโพเดี๋ยวต้องเข้าบ้านแล้ว
ไม่
ฮะ
ไม่ขอปีนหน่อย
อะไรนะ เฮ้ย อืม
ผมจะโชว์
ฮะ
เก็บไปสีม่วงก่อนนะครับ
อะไรนะครับ
ก็คือแบบนี้
แต่ว่าเดี๋ยวแม่ต้องพลิกกล้องเพราะว่าไม่อยากให้เห็นเด็กอยู่คนเดียว อ่ะ
ร้อน
ระวังหล่นนะ อุ้ยโพยุงยุงโหดมากเลย ดูเด็กน้อย ชอบปีนต้นไม้ โพระวัง อุ้ย อยู่แถวมีนบุรีรามอินทราค่ะ เดี๋ยวก็ตกอ่ะโพ อุ้ยโพยุงแบบว่าโหดมากเข้าบ้านเลย ไม่ได้เลยกัดแม่แบบเต็มเลยโพ
แต่แม่มาดู step สุดท้ายก่อน
อ่ะ step สุดท้ายอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่
อุ้ย
step สุดท้ายนะ
อ่า
กำลังจะทำ step สุดท้าย
อืมยุงกัด
แม่ step สุดท้ายอีกสอง step คือนี้แม่ดู
ฮะ
ขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้น ทำไมแม่ทำไม่ได้อะ แม่แม่แม่ทำไม่ได้นี่แม่ไลฟ์ต่อไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่าการฮะ ได้อยู่
นี่ คุณผู้ชม ผมปีนถึงได้เท่านี้เลยนะครับแต่ตอนนี้ ติด ตอนนี้ติด
โพยุง
ติด
คุณแม่คุณพ่อไปไหนคุณพ่อไปโอ้ยโพโพโพลงเลย
ไป
เข้าบ้านละเร็วยุง
แล้วก็ดู step ที่ผม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอาเลยโพอันตราย
ไม่ครับ นี่ครับทุกคนให้แม่ หนึ่งสองสาม
อืม ดูเขาชีวิต ไป step สุดท้ายแล้วอุ้ยยุงกัด
หนูว่าผิวเข้าตา
หนาวไหมคะแม่ก็ เย็นนะคะอุ้ยครับ
แม่ แต่กิ่งไม้รอบที่หนูทำเนี้ย
หืม
มันชอบเข้าตาใส่กิ่งไม้อะ
ฮัลโหล ใช่บอกแล้วมันเข้าตาแล้วดูหัวหนูสิโอ้
แม่กลับบ้านเปลี่ยนชุดหรืออาบน้ำ
อาบน้ำก่อนไหม
เออผมก็ว่านะ ให้ใครอาบให้
เต้าหู้อร่อยไหมคะอร่อยมากค่ะ
ให้ใครอาบน้ำให้ดี
ที่จันหนาวมากไหมเห็นเขาบอกว่าอากาศเย็นนะตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่จันทบุรีครับ แต่งหล่อเชียวหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยไป อุ้ยเดินเข้าสวนแบบเดียวยุงเยอะมากเลยทุกคน ยุงเยอะมาก แม่อยู่ไหนแม่อยู่บ้านค่ะ บาสเองคิดถึงคิดถึงบาส
บ้านคือใครอ่ะ
บาสก็คือคนที่เราไปออกบูธไงแล้วก็ที่เขามีลูกชิ้นอร่อยอร่อยอะลูก ที่มีลูกชิ้นอร่อยอร่อยที่ส่งลูกชิ้นมาโอ๊ย ที่ลูกชิ้นอร่อยอร่อยแล้วก็เต้าหู้อร่อยอร่อย ที่เราไปออกบูธอะ
คราวนี้ดูสภาพผม เหมือนเดิม
อะไร
โคตรเท่
ถอดถอดรองเท้าด้วย
สภาพผมเหมือนเดิมโคตรเท่ครับ
พ่อไปไหนครับ พ่อไป พ่อไป เป็นต่อโอ้โห เมื่อกี้เข้าไปที่สวนแป๊บเดียวคือยุงแบบว่าโหดมาก ยุงลุมแบบ โหดมาก เข้าบ้านเลย โอ้โหกัดเต็มขาเลยใส่ขาสั้นด้วย น้องโพหล่อจังแฟนคลับบอก
ธรรมดาลูกพี่
โอ้ยพูดจา ตอนนี้เธอโตแล้วนะคะ ก็เลยจะแบบ เข้าไปในบ้านแล้วไม่ไหวยุง ยิ่งหน้าหนาวนะยุงยิ่งแบบยังโหดเลย
บ้านผมยิ่งรกเข้าไปใหญ่เลยครับทุกคน
ทำไมอะครับ
ก็ดูดิ
อืมรกเพราะคุณคนเดียวอะครับ
โอ้ย
โอ้ยคันเลยไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไป เอาลูกอาบน้ำก่อนดีกว่า เพราะว่าไปปีนต้นไม้มาแล้วก็ไปวิ่งเล่นกับ คุณไทเกอร์มานะคะ ครับ อะไร โอเคนะคะ อุ้ยยุงกัดอ่ะ อืมบายบาย
แม่ครับ
ครับ
แม่หนูใช้สร้อยเนี้ยฟาดไฟแบบเนี้ย
ครับ เออ
จนมัน